สวัสดีค่ะ
เขาได้แต่ผู้ ฝ่ายจะหายยาก
มาพบกับสวรรค์กกอกนะคะ
เอา
<laughs>
เอ้ยกาโมอ่อนขวัญนี่อ่อนเด้อ
วันนี้ก็มาผูกข้อมือลุงสวรรค์นะคะ เพื่อนถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนนะคะ
เจ้าดีไว้เด้อ แล้วเบิ่งได้
อีจักรยาน
ไว้เด้อเบิ่งเด้อนี่
น้องชายก็บอกมีเอามาเฮิร์นละจ้ะ
นี่กำลังจะมาผูกนะคะวันนี้
แน่นี่นะคอยน่ะผูกนะเฮ้ย
ดีได้ อยู่ดีมีแห้งนะอยู่ได้อยู่บ่ยายบ่เหลือได้ดีได้
แม่รู้เอ้ยอันที่พูดเขาแน่นี่มันมือตายแล้วนี่
นี่ก็เป็นประเพณีของบ้านกกอกนะ
ตายแล้วบอก
โอ้ตายกระด้างใช่ไหมเฮ้ยมือคนน่ะ
คะ ลืมเอา
ไม่ตายทุกมือตายก่อน
เอออันนั้นเหรอ
หูฟังมานะคะ
ฟ้าไม่นะฮันเก่าได้บัด
ใช่ค่ะไม่
อ้าวเขาดีไฟแล้วลูกเอ้ยหันกระย่องเด้อ
เออชุนกระจันเฮอ โอ้ขอโทษค่ะ ความเจ็บเนี่ยเฮอใดความใครเนี่ยเฮอมีแต่ความสุขความเจริญ
เป้าอยู่กับโต
ข้าวขวัญวันนอดอยู่แต่ดงแต่ป่าแต่จีเลิกก็เฮอมา อยู่แต่ลงบ่อลงบาดก็เฮอมา มาอยู่น้ำลูกน้ำเมน้ำบานน้ำเมืองนี่ล่ะ
สาธุเออมาได้
ทองมันยังอะไรมาเทมา
น้ำลูก น้ำหลานน้ำมันนี้ล่ะเฮา
อาม่าอันนี้คนยายนะนี่
เอาแบงค์พัน
นะพ่าย ยายเอาแบงค์พันเสื้อหลานนะนี่
ป้าถอนนั่นแหละ ได้เยอะ ให้ป้าถอนอาศัยให้
ตายแล้วของประทอนนะแสนอัพ
แสนอัพค่ะแสนอัพ
นอกปะลุง
หัวมึงได้มันหนาว
นี่ก็เป็นน้าสาวสาวันนะคะ เป็นน้าสายค่ะ มาจากบ้านน้องบ่อ เป็นบ้านน้องบ่อก็เป็นบ้านของหลวงปู่ลิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นชาวบ้านที่ ป้าดอนเชิญมานะคะ
ก่อนเนาะค่ะแม่พี่นี่เบิ่งดู รัก
อยู่ดีไม่แห้งได้
มา
ควันดีก้อนเข้าขวัญเจ้ามโหมคิดนั่นเลยเนาะ
เมื่อแล้วบอก ไปนี่
นี่เป็น
พี่
ฟ้าชีของป้าจำลองนะคะ เป็นพี่ชายของป้าดอนค่ะ เป็นลุงค่ะ เป็นลุงของลุงสวรรค์อีกนะคะ สวรรค์ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
ก็เก้ามันนี่ตูดอก ผู้เล่าให้ใกล้โตเถอะผู้ใกล้
อ่ะ
แม่เฮ้ยอันนี้เด็ดจากใกล้ค่ะนี่เด็ดไม่ค่อยขอบกระจา เนี่ยเขายังมีมาชาได้ไปตั้งเริ่มหมดแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ทันได้ซา
อ้าวแล้วยังฟ้า
ผู้มดไปก้อนแล้วก็จ้าแล้วก็เอาไปเอสช้าเลย
เออแล้วยังฟ้า
ซาแล้วยังซาดอก งามแท้
เออ
บาทิน
ฟ้าจะก้อนแล้ว
ผูกนะคะเนี่ย
เอาปลาลุงนี้สู้ไฟกับบุคู่เอาสักคน
บ่ ผู้เอาแม่นายโทษไปผู้เอาไปลุงหนู น้าสาวไปผู้เอาไปลุง
ใช่ว่าชนเพิ่น
มอเตอร์ไซค์จ้ะ มอเตอร์ไซค์ชนนะคะ
ปลาลุงมา ปลาลุงก็อยู่ด้วยเมีย
นี่
ปลาลุงอ่ะ
เป็นพี่เป็นน้อง
ขวัญมากปลาลุงก็เลย
ใส่เดียวนี่ล่ะ
เนาะ
บ้านเดียว
อยู่นำพี่นำน้อง อยู่นำป้านำน้า นำอา อยู่นำน้องนำ
น้ำป้าน้ำลุงน้ำบ้านน้ำเมืองนี่ล่ะ หมอมเอ้ย มีเฮอไปเฮอมาชิเลอล่ะ มีเฮอเก้าอ่อนขวัญอ่อนล่ะ ไปเฝ้าลูกเฝ้าผัวกะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บยังได้ ความไข้ยังเฮอมีได้
พูดให้มันแน่สู
พูดให้แน่
<laughs>
นี่ก็เป็นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือของบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะ ประเพณีของผู้ไทยค่ะ
ที่มาพูดนั่น ป้าเย็นเลย ป้าเย็นก็มาบอก โอ้ เอ็ดปลาจะตายเฉยๆ เนาะ
นั่นหลานเลยเฮ้ย มันก็ตกเจออยู่นะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นยายอุ่นนะคะ แล้วก็ทานขนมจีนกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไก่ไปซั่วนะคะ เฮ้ย เขาซั่วไก่บ่คะนะ เขาซั่วไก่บ่คะนะ ผู้บ่ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ นี่ก็เป็นกับข้าวนะคะ ซั่วไก่ค่ะ
ไก่อันนี้มันต้มจนเปื่อย บ้านไก่อันนั้น
บ้านโมงเฮาพัดนี่ได้ผู้เอาเดี่ยวนะ อันปีใหม่ปีหมอกกะ
นี่สั้น เอาไปแม่ นี่สั้น
เอาไปให้เราเลยแก้ว
ไอเปล่า
เออ ถ้าไม่เอาให้เรา
นี่ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่บ้านกกตูมนะคะ ได้มาอวยพรให้ ผูกข้อไม้ข้อมือให้ยายสายเนาะค่ะเนาะ อายุมาก
ด้วย รถโอ้ย มือกระหน่ำแนวนี้ได้ เดินชาบก็ต้องไป เฮ้ย มีท่านทอดโดดชาบพัดลงไปพัดขาวก็ปั้นอยู่ไหน พันยามเฮาคือเอ็ดพันมีได้ได้ได้เฮ้ย
แม่น
ไปหาจนว่า
แน่ๆ สิยนเอ็ดเด้อโล
เอาหันละ
โอ้ย ใส่คำแทนมือเลยนะเฮ้ย เอาขอบคุณเบ้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บจะได้ ความไข้จะมี เอาผู้เอาเล่า ลาเอ้ย
อ๋อ เป็นอยู่บ่จ้อย
เป็นเนาะจ้อยเนาะ จักเพื่อละมีจักค่ะ เขาเว้าเด้อ เว้าจ้อยบอก
จ้า ค่ะ
เด้
จ้า
อ เด้อ เด้อ
ขวัญเจ้ามาโฮมนะคะ
ไปต้มแล้วมาซะ
บ่มีบ้าน เออ บ้านกกตูมนี่ล่ะ
นี่เขาก็ทานข้าวกันนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จก็ทานข้าวกันนะคะ
เออ โอ้ย
สาธุนะคะ
เออ
จ้า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เข้ามาแล้วกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สวรรค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ